ตาดไฮอันซีนโนนสัง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวโอท็อปวิลเลจ ชุมชนแห่งการเรียนรู้หนองบัวลำภู เมืองนาอยู่นาเที่ยวครับ ต้นตาลหลายอีหลี สถานีพักใจที่หมู่บ้านตาดไฮ ทอผู้เฒ่าพาขับรถเลาะเบิงหมู่บ้าน ฝนตกลิ้นครับพี่น้อง เพิ่นจัดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี มีกลุ่มวิสาหกิจต่างๆหลายกลุ่มครับพี่น้อง โอ้บ้านเมืองมันก็เป็นตาอยู่อยู่ตัวละ มีรีสอร์ทพร้อมอยู่หม้องนี้ไหม